Mission start!
ได้เวลาสาดกระสุน ได้เวลาสาดกระสุน เจอเป็นใคร ฉันเป็นใคร
ระเบิดพลัง
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
โอเค ได้เวลาสาดกระสุน หัวใจของฉันกำลังแตกสลาย
ระเบิดพลัง
โอเค ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
หัวใจของฉันกำลังแตกสลาย โอเค หัวใจของฉันกำลังแตกสลาย
โอเค ระเบิดพลัง
โอเค ไลลา ขอโทษนะ
Mission complete.